เลือกรถเข็น เลือกให้ดี เลือกอย่างไร กำลังมองหารถเข็นแบบไหนคะ อืม ผมอยากได้รถเข็นให้คุณแม่ ท่านอายุมากแล้ว เดินไกลๆไม่ไหว แต่มีหลายแบบจังนะครับ เลือกยังไงดีครับ ใช่แล้วค่ะ รถเข็น คืออุปกรณ์เครื่องช่วยสำหรับผู้ที่มีความยากลำบากในการเดินหรือการเคลื่อนที่ รถเข็นมีหลายประเภทขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้ใช้งาน เช่น รถเข็นทั่วไปสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุ รถเข็นสำหรับการเล่นกีฬา รถเข็นไฟฟ้า โดยที่ผู้ใช้สามารถบังคับการเคลื่อนที่ผ่านปุ่มบังคับ สิ่งที่ผู้ใช้งานควรคำนึงถึงในการเลือกรถเข็น ตรงกับความต้องการของการใช้งาน เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่นำไปใช้ เช่น ในที่แคบ การนำออกไปข้างนอก สามารถนำขึ้นรถได้ มีน้ำหนักเบา มีความคล่องตัวเวลาใช้และการเคลื่อนย้าย มีความมั่นคง ไม่ล้มหรือหงายหลังง่าย ปรับได้ตามความเหมาะสม เช่น สามารถปรับพนักพิง ปรับเอียง พับหรือถอดที่รองแขนออกได้ ปรับระดับที่รองเท้า พับได้ การบำรุงรักษาและการซ่อมแซมได้ง่าย มีขนาดและรองรับร่างกายที่เหมาะสมกับผู้ใช้งาน ความแข็งแรงของแขนและความสามารถในการนั่งทรงตัวของผู้ใช้งาน ราคา ส่วนประกอบของรถเข็น พนักพิง ที่รองนั่ง อาจเป็นแบบยืดหยุ่นหรือแบบแข็ง หากเป็นแบบแข็ง ทุกชิ้นต้องมีแผ่นรองหรือเบาะหุ้มไว้ รถเข็นที่ใช้สำหรับอาบน้ำ ไม่จำเป็นต้องมีแผ่นรองหรือที่หุ้ม เบาะรองนั่ง ช่วยให้นั่งสบายขึ้น ลดแรงกดทับ ช่วยรองรับร่างกายให้นั่งตัวตรงขึ้น และป้องกันการเลื่อนตัวไปข้างหน้า เบาะรองนั่งควรมีความหนาประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ที่พักแขน ไม่ควรสูงเกินไป จะทำให้ยากลำบากในการเข้าชิดโต๊ะ ที่พักเท้า สายคาดลำตัว ใช้ในกรณีที่ไม่สามารถนั่งทรงตัวได้ดี สายรัดที่ข้อเท้า ใช้ในกรณีที่ไม่สามารถคุมเท้าให้วางไว้บนที่พักเท้าได้ หากผู้ใช้งานต้องการใช้รถเข็นเป็นเวลานาน ควรมีการตรวจสอบขนาดและการปรับส่วนต่างๆของรถเข็นให้เหมาะสม เพื่อการทรงท่าที่ดีและนั่งได้สบาย ความกว้างของที่รองนั่ง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าด้านข้างของรถเข็นไม่กดขาของผู้ใช้ โดยเลื่อนปลายนิ้วผ่านระหว่างด้านข้างต้นขาของผู้ใช้กับขอบข้างของรถเข็น นิ้วควรผ่านได้พอดี ไม่แน่น ความลึกของที่นั่ง ควรมีช่องว่างระหว่างด้านหลังของเข่ากับเบาะรองนั่งประมาณ สามสิบ มิลลิเมตร หรือใช้นิ้วมือสองนิ้วเลื่อนลงตามแนวด้านหลังน่องทั้งสองข้าง ตรวจสอบให้แน่ใจว่านิ้วไม่สัมผัสที่รองนั่งหรือเบาะรองนั่ง สำหรับผู้ใช้รถเข็นที่มีขายาว อาจมีช่องว่างถึง หกสิบ มิลลิเมตร ความสูงของที่พักเท้า ให้สังเกตสองจุดได้แก่ หนึ่ง เลื่อนมือเข้าระหว่างต้นขากับเบาะรองนั่ง ควรมีแรงกดทับอย่างสม่ำเสมอ และไม่มีช่องว่างระหว่างต้นขากับเบาะ สอง การวางเท้าบนที่พักเท้า ควรวางราบเต็มฝ่าเท้า โดยไม่มีช่องว่าง ความสูงของพนักพิง ความสูงของพนักพิงขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้ ผู้ใช้รถเข็นที่เคลื่อนรถด้วยมือตนเอง พนักพิงควรอยู่ต่ำกว่ากระดูกสะบัก เพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวหัวไหล่ได้อย่างอิสระ ถ้าผู้ใช้มีความยากลำบากในการทรงท่าหรือทรงตัว ควรมีพนักพิงสูง เพราะช่วยรองรับกระดูกสันหลังได้มากกว่า หรืออาจมีสายรัดตัวติดกับพนักพิง ตำแหน่งของล้อหลัง สำหรับการเคลื่อนรถเข็นด้วยมือ เมื่อเหยียดแขนลงด้านข้าง แขนของผู้ใช้ควรอยู่ในแนวเดียวกับแกนล้อหลัง เมื่อวางมือที่ขอบบนสุดของวงล้อ ข้อศอกควรงอประมาณ เก้าสิบ องศา เบรก ทำหน้าที่ได้ดีอยู่ ล้อไม่เลื่อน รถไม่ขยับ ข้อควรระวัง เมื่อผู้ใช้นั่งรถเข็นเป็นเวลานาน โดยไม่มีการขยับร่างกาย หรือเกิดการเสียดสีบนผิวหนังขณะใช้งาน อาจทำให้เกิดแผลกดทับได้ โดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียการรับความรู้สึก มักมีโอกาสเกิดแผลกดทับบริเวณก้นและขา ผู้สูงอายุที่ผอมและมีผิวหนังที่บาง และผู้ที่มีน้ำหนักมากหรือน้อยเกินไป โดยผู้ที่มีน้ำหนักมาก มีการไหลเวียนโลหิตในบริเวณผิวหนังไม่ดี และบาดแผลมักจะหายยาก ส่วนผู้ที่มีน้ำหนักน้อย มักมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับบริเวณผิวหนังที่อยู่ติดกับกระดูก ลักษณะของแผลกดทับจะเริ่มจากผิวหนังเป็นสีแดง และไม่สามารถหายไปภายใน สามสิบ นาที จนเริ่มมีแผลหรือผิวหนังหลุดลอกจนกระทั่งเป็นแผลลึก อาจลึกลงไปถึงชั้นกระดูกและกล้ามเนื้อ การป้องกันแผลกดทับ หนึ่ง ใช้เบาะรองนั่งเพื่อลดแรงกดทับ สอง การจัดท่านั่งที่เหมาะสม การนั่งตัวตรงจะช่วยกระจายแรงกดให้สม่ำเสมอ ซึ่งช่วยลดแรงกดทับต่อปุ่มกระดูก ทางในการนั่งรถเข็นที่ดี เมื่อมองมาจากทางด้านข้าง ควรมีศีรษะตั้งตรง หลังตรง มุมข้อสะโพก ข้อเข่า และข้อเท้า ควรงอใกล้เคียง เก้าสิบ องศา หรือเป็นมุมฉาก ส้นเท้าควรอยู่ในแนวเดียวกับข้อเข่า หรืออยู่ด้านหน้า หรือหลังต่อข้อเข่าเล็กน้อย เท้าวางราบกับที่พักเท้า สาม การดื่มน้ำจะช่วยให้ผิวหนังไม่แห้ง และป้องกันแผลกดทับได้ สี่ หลีกเลี่ยงการเสียดสี ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารถเข็นมีขนาดที่พอดี และไม่มีขอบแหลมคม ห้า หลีกเลี่ยงความชื้น ควรเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปียกชื้น หรือเปื้อนดินทันที และห้ามใช้เบาะรองนั่งที่เปียก หก เปลี่ยนท่าอย่างสม่ำเสมอ สำหรับผู้ใช้รถเข็นที่กำลังกล้ามเนื้อแข็งแรง และมีการทรงตัวที่ดี ให้โน้มตัวไปทางด้านหน้า สำหรับผู้ใช้รถเข็นที่มีข้อจำกัดทางด้านความแข็งแรง และความสามารถในการทรงตัว ให้เอียงตัวไปทางด้านข้าง ซ้าย ขวา รถเข็นดี เลือกให้เหมาะ สะดวกปลอดภัย ลดแผลกดทับ